ไปขายให้ต่างชาตินะครับไปขายให้จอร์จซอรอสนะครับหรือว่า จี อี Capital นะครับ นะ <laughs> ไม่เหลือครับนะต่างทอนอย่างเดียวครับต่างทอนอย่างเดียวนะไม่ขายคนไทยด้วย นะนี่เน่าปลสครับนะเห็นหรือยังอมเรศศิลาอ่อนรับผิดชอบแค่ ค่าปรับสองหมื่นครับท่านผู้ชมค่าปรับสองติดคุกสองปีรอลงอาญาครับดูสิพวกมัน นะ <laughs> เห็นหรือยังครับมาเทียบกับทักษิณขายหุ้นบริษัทตัวเองครับนะ ผิดได้ยังไงครับดูสิครับ มันแล้วแต่มันจะเขียนไงกฎหมายเขียนให้ นะครับ เขียนให้ป่านะครับเป็นทุ่งนาก็ได้ครับเขียนให้ทุ่งนาเป็นป่าก็ได้พวกผีพวกหมอผีมันเขียนมันแล้วแต่ไงครับ เขียนให้คนดีเป็นคนชั่วได้เขียนให้คนเป็นนะครับคนชั่วเป็นคนดีได้หมดครับเพราะว่ามันเขียนมาใหม่ครับมาเพราะว่าบางเละบางสุนธินะครับ ไอ้เหี้ยตัวนี้นะครับที่มันล้มทักษิณครับล้มทักษิณเพื่อที่จะทำลายล้างตระกูลชินล้างบางเลยครับล้างบางยึดทรัพย์นะครับนะทางทางทางเศรษฐกิจก็ยึดหมดครับ นะทางการเมืองก็นะครับไม่ให้เกิดครับฆ่า เหมือนจ่ายักษ์พูดนี่แหละครับ นะจ่ายักษ์บอกว่ายังไงครับพี่น้องจำได้ไหม ถ้าฆ่าไม่ตายนะครับนะทั้งจ่ายักษ์ท่านพันลบปิ่นมณีครับท่านมาพูดออกทีวีเลยนะ บอกว่าถ้าฆ่าไม่ตายนะครับนะถ้าฆ่าไม่ตายก็ยึดอำนาจนะครับ นะยึดอำนาจแล้วก็ยึดทรัพย์นะครับทำลาย เศรษฐกิจให้หมด ของตระกูลชินนี่อย่าให้เหลือครับนะมันเหลือไหมล่ะครับมึงทำลายได้ไหมล่ะครับ การทำลายทักษิณได้ไม่ยากครับการทำลายกูกูต้องบอกมึงต้องไม่ต้องเอาประเทศหรอกครับไปไปทำลายเขาหรอกครับ นะครับประชาชนไม่เลือกเขาก็จบครับก็แค่นั้นครับน่าเหมือนประชาธิปัตย์เห็นไหมครับใครไปทำลายมันมันทำลายตัวเองนะมันทำลายตัวเองครับตอนนี้เหลือเท่าไหร่ล่ะครับประชาธิปัตย์ ก็เพราะว่านะประชาชนเขาตื่นรู้เขารู้เท่าทันเขาหูตาสว่าง เพราะว่าท่านทักษิณเนี่ยนะครับมาสอนมวยเอาไว้นะครับ นะมาเปิด สมองมาเปิดหูเปิดตาประชาชนครับให้รู้นะครับว่าพวกนี้ไม่ใช่คนดีไงเขาบอกว่ามึงไม่ใช่คนดีครับ นะเห็นไหมยังครับนะขายปลสไม่ต้องรับผิดชอบอะไรเลยครับแปดแสนล้านเสียหายครับออกกฎหมายสิบเอ็ดฉบับนะเพื่อนะครับนะเห็นหรือยังไอ้แก้วสันเนี่ยโอ้โห ผิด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 ไม่เสียภาษีเลี่ยงภาษีทุกอย่างหมาซีแม่มึงก็เพราะว่ามึงเขียนกฎหมายรัฐธรรมนูญใหม่ไง มึงเขียนกฎหมายเอาใหม่ไง ก็เหมือนมึงเขียนทุกวันเนี่ยแหละกฎหมายพวกมึงนี่นะไอ้แก้วสันมึงรู้ไหมไอ้ชาติหมานะอ่ะสวมาเลือกกันเองได้ไงหมาซีแม่มึงนะเหมือนมึงเขียนทุกวันเนี่ยแล้วแต่มึงจะเขียนมึงทำไมไม่เอาเหมือนกับสี่สิบล่ะ นะ <laughs> เออมึงทำไมล่ะเวลาแก้แก้ได้ไหมล่ะครับเบญจมิตรมันไม่ให้แก้ครับ กฎหมายรัฐธรรมนูญก็นะครับนะเบญจมิตร take over หมดแล้วครับประเทศไทยครับ เราจะสู้กับเบญจมิตรยังไงครับพี่น้องนะพี่น้องต้องชั่งน้ำหนักแล้วนะครับ นะถ้าเลือกสสโง่เข้าไปมันก็ขายตัวในสภาครับเพราะว่ากฎหมายรัฐธรรมนูญฉบับนี้มันเอื้อประโยชน์ให้เบญจมิตรครับให้ทุนกลางต่างชาติทุนเทาครับสสไม่ต้องฟังมติพรรคครับหมาเลยครับท่านผู้ชม มันไปขายตัวเองได้หมดครับอย่างแดงสำวานมาเท่าไหร่ครับ <laughs> ท่านครับผมมีความจำเป็นใช้เงินนะครับนะลูกน้องผมก็เยอะนะเอาให้ผมหน่อยครับพรรคเก่าไม่ต้องสนครับพรรคเก่านะกูไม่สนกูไปอยู่พรรคไหนก็ได้ครับตำแหน่งสสกูอยู่กูยกมือที่ไหนกูนั่งมุมไหนก็ได้ครับในสภาเห็นไหมครับ นะ <laughs> กฎหมายนะครับเขียนหมาซีแม่งมาได้ยังไงครับนะสสต้องฟังมติพรรคครับแม้แต่นะครับสำนักงานต่างๆนะครับบริษัทห้างร้านเขายังมีระเบียบเลยครับ นะเขามีระเบียบในการบริหารแต่ในสภาไม่มีระเบียบครับท่านผู้ชม ไม่มีระเบียบนะครับอย่างนี้ถือว่าเป็นการทำลายพรรคการเมืองทำลายนักการเมืองครับ นะครับถือว่ากฎหมายรัฐธรรมนูญฉบับนี้ทำลายนะครับรากฐานประชาธิปไตยครับ นะมันออกมาได้ยังไงครับ ไม่มีการควบคุมสสได้ครับ อย่างเพื่อไทยได้ไปห้าร้อยเสียงเนี่ยครับ นะ <laughs> เกิดมันตั้งก๊กออกไปก็ทำอะไรมันมันไม่ได้นะครับท่านผู้ชมนะต้องเข้าใจครับเพราะว่าผมถึงด่าหมาซีแม่มันทุกวันนะพวกที่มันเขียนที่มันร่างรัฐธรรมนูญมันเขียนเอาแต่ได้ครับ เขียนเอาแต่ได้ครับนะอย่างนี้เบญจมิตรนะครับนะ <laughs> ยินเลียบยิ้มเลยครับนะ <laughs> ยิ้มเลียดเบญจมิตรนะครับหรือว่าสนจือนี่ยิ้มเลยครับกฎหมายรัฐธรรมนูญไทยครับ มันเปิดทางให้ต่างชาติเข้ามาครับอย่างนี้เปิดทางให้ต่างชาติเข้ามา หนึ่งแหละครับไปเอาไปฟาดหัวประชาชนแล้วครับในเขตเลือกตั้งแล้วครับนะเอาสิครับ นะเขตละห้าพันครับก็แค่สองหมื่นล้านมันกระจอกครับมันโกงวันหนึ่งเท่าไหร่ครับโกงเงินทั้งโลกพี่น้องต้องต้องนึกคู่ต้องเข้าใจนะครับ นะเขตละห้าพันล้านครับ เขตละห้าพันล้านก็เท่าไหร่ล่ะครับ นะมันใช้เงินไม่เท่าไหร่เองครับนะเพราะว่าเขาวางหลักแล้วว่า รอบนี้ครับนะพี่น้องรับเงินเฮเลยครับ เฮเลยนะ <laughs> สองหมื่นล้านครับครับเขาตั้งเป้าสองหมื่นล้านเห็นไหมมันถึงนะครับย้ายพรรคกันตลบเลยครับตอนนี้แต่ประชาชนฝากนะครับท่านผู้ชมนะอย่าไปเลือกคนโง่เข้าไปนะผมบอกนะ อย่าไปนะครับอย่าให้มันหลอกแล้วซ้ำแล้วซ้ำอีกครับเลือกคนโง่เข้าไปนะอย่าเลือกครับนะอย่าเลือกนะครับเพราะว่า นะท่านเลือกท่านก็โดนนะครับโดนช่องแดงสามวาด่าอย่างนี้แหละครับเอาถ้าคุณเลือกผมด่าเลยนะผมบอกไว้ก่อนนะครับนะเพราะว่า มันต้องเสียสละเพื่อส่วนรวมครับ เราต้องดูอดีตก่อนครับว่าพรรคการเมืองไหนที่เราที่มีบทบาทที่นะครับ ที่เราพึ่งพาได้ที่ผ่านมาที่เขาเห็นหัวประชาชนให้เกียรติประชาชนครับ นะต้องดูตรงนั้นครับ นะผมถามหน่อยส้มเน่ามันให้เกียรติประชาชนไหมครับ ถ้ามันให้เกียรติประชาชนแล้วมันนะครับเอาการตั้งตั้งรัฐบาลครับท่านผู้ชม ผมจะบอกนะครับว่าการตั้งรัฐบาลเนี่ยนะครับนะ มีพรรคเพื่อไทยครับสมัยท่านสมัครก็พรรคพลังประชาชนครับเป็นคนตั้งรัฐบาลนะ เป็นคนยกมือให้ท่านสมัครสุนทรเวชเป็นนายกรัฐมนตรีครับพรรค <laughs> เห็นหรือยังครับ นะพรรคท่านนะครับนะพรรค พลังประชาชนครับ เห็นหรือยังครับ อย่างท่านทักษิณเป็นนายกสมัยแรกก็ไทยรักไทยครับพรรคไทยรักไทยนะเลือกให้เป็นนายกครับ <laughs> นะ แล้วต่อมาใครล่ะครับ ท่านยิ่งลักษณ์ ท่านยิ่งลักษณ์ก็พรรคเพื่อไทยยกมือให้ครับเป็นนายกนะ <laughs> เห็นภาพหรือยังครับนะต่อมาท่านอุ๊งอิ๊งท่านเศรษฐา เพื่อไทยยกมือให้ครับ นะแต่อนุทินเนี่ยใครยกมือให้ครับท่านผู้ชม ทำไมมาเป็นส้มเน่ายกมือให้เป็นนายกเนี่ยพี่น้องไม่ไม่สงสัยเลยครับ มันเกิดอะไรขึ้นกับประเทศไทยครับ นะ พรรคในพรรคอนุทินไม่มีใครยกมือให้นะครับ แต่ส้มเน่าไปยกมือให้อนุทินเป็นนายกทั้งๆที่แคนดิเดตนายกก็คือ นะครับพิธานะครับพี่น้อง <laughs> เห็นหรือยังครับท่านผู้ชมมันตลกไหมล่ะ <laughs> คุณจะเลือกคนอย่างนี้เลยครับสสโง่ๆควายๆอย่างนี้เข้าไปเหรอครับมันโง่นะ มันโง่ครับมันไม่ใช่ว่าเห็นแก่เงินหรอกครับมันโง่นะมันโง่มันควาย ก็ดูสิครับนะ <laughs> ไอ้ปิยบุตรอย่างนี้ครับมันมันมันฉลาดเลยครับมันโง่นะมันบอกว่าต้อง นะครับอ่ามันต้องบอกว่าต้องไปบังคับได้ครับนะไปบังคับ <laughs> ดูสิครับนะ คำว่านะครับเราต้องเป็นรัฐบาลนะครับนักวิชาการมันบอกเราต้องเป็นรัฐบาลเราถึงจะทำอะไรได้ตามสมปรารถนาของประชาชนของพรรคได้มันไม่พูดเลยนะมันบอกว่าเอาอยู่ใหญ่ไปบังคับนะครับกระท่อมกัญชาแล้ว นะมันตลกไหมครับแม้แต่ธนาธรอย่างนี้ครับ มันจะบอกว่าเป็นโอกาสดีของพรรคพลังพรรคของเขาครับ แต่พรรคส้มเน่านะครับที่จะต้องไปควบคุมนะครับ นะแม้แต่อีเจี๊ยบนครปฐมมันยังพูดเลยครับนะ <laughs> พูดตลกครับท่านผู้ชมผมตลกจริงๆนะครับพรรคการเมืองพรรคนี้ครับ นะผมถึงบอกว่ามันโง่ไงเห็นไหมเวลามันปราศัยทีนู่นครับ ข้ามประเทศครับข้าม ข้ามแม่น้ำข้ามทะเลไปเลยครับเวลาปราศัยทีครับต้องเห็นใจพระโอพยศต้องสร้างโรงเรียนให้เขาต้องให้สวัสดิการกับเขาเหมือนกับคนไทยนะครับนะ ผมงงเว้ยว่าพรรคการเมืองพรรคนี้ครับมึงไปเรียนที่ไหนมาวะปิยบุตรนะครับธนาธรครับการเมืองการปกครองไปเรียนที่ไหนมาวะ นะครับเรียนพม่ามาเหรอครับ <laughs> กูอายแทนเว้ยนะโอ้ครับนี่แหละผมว่า อย่ามาครับอย่ามาวงการเมืองครับถ้าคุณโง่คุณควายอย่างนี้คุณก็ทำมาหากินอย่างอื่นนะครับไปปลูกผักเลี้ยงวัวเลี้ยงควายครับนะพวกมึงนะครับนะ <laughs> นะมึงไม่เหมาะสมครับที่จะมาเป็นนักการเมืองครับ นะพวกกูกลัวพวกยาบ้าเลือกมึงเข้ามาไงครับมึงออกไปเถอะครับเสียสละเถอะนะเดี๋ยวพวกยาบ้ากระท่อมกัญชาเลือกมึงมาครับ นะเห็นหรือยังครับท่านผู้ชมมันคิดได้ยังไงบอกว่าจะไปควบคุมครับ นะไปควบคุมทั้งทั้งที่จะบอกโอ้ยเราต้องเป็นรัฐบาลเองครับ ไม่มีหมาตัวไหนครับในนั้นบอกเลยครับแม้แต่ปิยบุตรนะครับผมจึงบอกว่าไอ้ไอ้เหี้ยตัวนี้นะครับนะเป็นนักกฎหมายครับไม่ใช่นักกฎหมายครับนะโอ้ยสอนอะไรถึงว่าแหละครับมันบิดเบี้ยวหมดครับรัฐศาสตร์นิติศาสตร์เนี่ยครับบิดเบี้ยวหมดเลยนะอาจารย์แต่ละตัวออกมาเลยครับดูสิครับ